ต้องหาตะปูแป๊กมาเย็บเลยมั้ง มันขาดไปเนี่ยมันหยดนั่นน่ะ ว่าไงว่าไง ศพ
พาไปงานศพในบ้านตาด
มือนี่บ่ ตอน จักองค์ ห้าองค์ ห้าองค์เนี่ย เขตยกมาทูแอน โอ้เป็นกูดบักไอ้นี่ เก่งใช่ปะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบ ป้าหญิงจุฬาภรณ์ที่จะมาทรงบาตรมาเป็นบำเพ็ญพระกุศลในวัด เพราะนั้นพระเราที่จะรับบาตร ก็ไปทูลกระหม่อมก็ยี่สิบรูป รับบาตรแล้วก็จะเข้ามาในศาลาใหญ่นี้ พระองค์ท่านก็จะเสด็จมาทรงบำเพ็ญกุศล มา สิบรูป มาสมาทานศีลมาบำเพ็ญกุศลอยู่ที่ศาลาใหญ่นี้ ส่วนพระที่เหลือ หลังจากรับบิณฑบาตแล้วเราก็จะเข้าไปฉันอยู่ที่ศาลาใน เพราะฉะนั้นไอ้อาหาร ที่จะถวายพระเราต้องแบ่งเป็น สองจุดคือคือข้างนอกนี่กับข้างใน ในศาลาใน แล้วหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวดูว่าพวก การจะรื้อ หลังคาศาลาหลังนี้ เพื่อซ่อมใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ ว่าวัสดุเหลือเครื่องเหลือไอ้รถเชนเหลือคนมาพร้อมเราก็จะลงมือ ลงมือทำได้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดเลย เพราะฉะนั้นถ้าถ้าพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างพระเราก็จะเข้าไปฉันอาหาร อยู่ศาลาใน แต่ถ้ายังไม่พร้อม เราก็มาฉันอยู่ที่นี่ซะก่อนเพราะศาลาในก็คงจะไม่สะดวกเหมือนศาลานอกนี่หรอก แต่ก็คิดว่าน่าจะพร้อม เพราะว่าให้เตรียมอันนั้นเตรียมอันนี้อะไรต่ออะไรผู้คนอะไรต่ออะไรเราก็เซาเสียงเซาเตรียมอะไรต่ออะไรมาแล้ว แล้ววัสดุอุปกรณ์ต่างๆทั้งหลายเช่นไอ้แผ่นอลูซิงที่ที่จะมามุงหลังคา ก็เตรียมพร้อมเวลานั้นก็ขนเข้ามา แล้วก็รถเคนเข้ามา รื้อเข้ามายก เพราะมันสูงแบบนี้เนี่ยมันขึ้นไปอันตรายด้วยเนี่ย มันต้องใช้รถเคนรถอะไรต่ออะไรพวกนี้ เหมือนกับตอนที่รื้อรื้อโกดังในวัดเนี่ยนะ ก็โกดังเพียงแค่ชั้นเดียวต่ำๆต่ำกว่านี้สักครึ่งหนึ่งบ้างเนี่ย หลวงพ่อก็เตือนอยู่นะตอนก่อนไปรื้อเอ้ยระวังกันนะว่าไปรื้อหลังคาเนี่ยนะมันมันเป็นไม้ก็ดูแลให้มันดีมันปวกขึ้นหรือเปล่ามันไม้มันแน่นหนามั่นคงหรือเปล่า ไม่ตกมาไม่ได้เลย โอ้ยพูดไม่คันขาดคำเลยวันนั้นก็แอกลงมากับกระดูกสีข้างหักไปซะนี่ เออแบบนั้นแหละ เล่นกับของสูงๆเลยไปหาไปหาเล่นนะ เหมือนกับปีปีก่อนที่ที่โรงงานของน้องชายที่ระยองเหมือนกันเนี่ย ก็ไปขึ้นไป ตามไปรื้อหลังคาอะไรต่ออะไรมาเนี่ยแต่ข้างล่างอ่ะข้างล่างมันกองกระดาษเนี่ยแบบนี้ มันกองกระดาษ กองกระดาษมหาศาลเลยไป พอมันมันรื้อทางหลังคามันมันขี้เกียจมันขี้เกียจไต่ลงมามันก็โดดลงมาในกองขยะ โดดลงมาโดดลงมา ตอนนี้ พอเขาขนกระดาษออกไปหมดแล้วบาดนี่ไอ้ความประมาทของมันเนี่ยนะที่เคยโดดลงมาโดดลงมาความประมาทของมันเนี่ยถึงมันไม่กระโดดนั่นแหละแต่มันก็พลาดลงมาเดี๋ยวโอ้ยเสร็จตอนนั้นแล้ว <laughs> กุศลธรรมมา <laughs> โอ้ยเล่นแต่ของสูงหลวงพ่อน่ะขยง เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเองไม่ไม่ได้มันมันเสียวมันเสียวเรื่องของสูงเลย เวลาเห็นคนขึ้นไปสูงสูงเนี่ย เหมือนไปไอ้ขึ้นเสาวิทยุเนี่ยหลวงพ่อมองไม่ได้เลย พอไปมองก็ขึ้นเสาวิทยุในฝ่าเท้าเนี่ยมันเหมือนไฟช็อตแป๊บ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 มันมันเหมือนชาเนี่ยนะไฟเหมือนไฟฟ้ามันช็อตเนี่ยแต่พอเราเราก้มหน้ามันเราไม่มองมันก็หายอ่ะ เออพอเราเงยขึ้นไปมองไอ้ฝ่าเท้าเนี่ยเหมือนกับไฟฟ้ามันช็อต แป๊บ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 มันมันพอให้สะดุ้งสะดุ้งเลยนะ เออมันมันเสียวมันยังไงก็ไม่ไม่ทราบมองไม่ได้เลยไอ้คนขึ้นสูงสูงเนี่ย เออ เออมันยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นการขึ้นนี่ มันจะต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นการรื้อหลังคาศาลาเราเนี่ยศาลาใหญ่หลังนี้เนี่ย เราก็ต้องใช้รถเคน ตอนนี้ ตะเพ่งนี่ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้รถรถเคนไอ้นั่นเขาก็เขาก็เตรียมเตรียมให้เราพร้อมแล้ว เมื่อวันก่อนไปเจอที่ระยอง ก็ถามหลวงพ่อจะเริ่มเริ่มเริ่มงานศาลาเมื่อไหร่ ก็บอกก็คงจะ คงจะไอ้ไอ้ไอ้วันที่ยี่สิบเอ็ดไปนั่นแหละมั้งไอ้หลังวันที่ยี่สิบซะก็บอกครับรถเคนผมพร้อมแล้วนะครับ ก็คงจะเข้ามาถ้าถ้าอะไรพร้อมๆแล้วมันก็คงจะทำได้เร็ว แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องได้บอกบุญไปในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ มันก็ หลายตังค์ทีเดียวหรือมั้งเฉพาะไอ้อลูซิงที่จะมามุงหลังคาเนี่ย เขาคิดมาแล้วก็มันก็สามล้านกว่าบาทแล้วเนี่ยนะ แล้วอะไรต่ออะไรต่างๆนานานี่ที่จะติดที่จะอะไรต่ออะไร หรือที่จะแล้วเรายังจะต้องตรวจดูอีกว่า โครงสร้างข้างบนเนี่ย มันแน่นหนามันคงไม้ไม้มันเป็นยังไงเพราะเนี่ยมองดูไอ้ฝ้าเพดานมันหย่อนท้องช้างลงมาแต่นะ เพราะฉะนั้นมันหย่อนท้องช้างไปเนี่ยมันก็สงสัยว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าถ้าหากมันยังแน่นหนามันคงมันก็ไม่น่าจะหย่อนท้องช้างไงนะมันคงจะเรียบไปเลยไอ้นี่มันหย่อนท้องช้างแล้วเนี่ยนะ แต่น่าก็ เสียวว่ามันจะตกใส่หัวโยมเนี่ยนะ ทางพระเนี่ยมันคงไม่ตกใส่หัวพระหรอกเพราะมันมันเอียงมันมันลาดไปไอ้ทางทางใส่หัวโยมเนี่ยมันมันมันรับล่าไปนะมันจะใส่หัวโยมได้ไป เพราะนั้นก็เสียวๆอยู่ไม่รู้ว่าแต่ท่านในชาตรีก็บอกว่ามันมันหลวงพ่อน่าจะให้ใครปีนขึ้นไปดูว่าปลวกมันขึ้นหรือเปล่า เราก็สงสัยอยู่ พอคิดว่า จะขึ้นไปดูเรื่องปลวกเรื่องอะไรต่ออะไรอ้าวก็ปรึกษาหมู่เพื่อนแล้วก็รื้อเป็นเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าเพราะว่าหลังคากระเบื้องมันก็แตกมันก็แตกเยอะทีเดียวเราจะคอยไปเปลี่ยนทีละสี่สามสี่แผ่นสี่ห้าแผ่น มันก็เปลี่ยนไม่ไม่ไม่จบสิ้นนาทีหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปก็ลำบาก ขึ้นไปก็พลาดพังลงมาก็เหมือนกับเราเราเปลี่ยนฝ้าเพดานนี่แหละ เราเปลี่ยนทีสองสามแผ่นสองสามแผ่นมาเรื่อยนั่นเนี่ย พอแผ่นไหนมันหลุดมามันหักลงมาเราก็ขึ้นไป ก็ต้องเอานั่งร้านมาแล้วก็ขึ้นไปเปลี่ยนแผ่นสองแผ่นแผ่นสองแผ่นอยู่เรื่อยก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนมาตลอดนี่เปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วเนี่ย ก็เลยตกลงใจว่า เอาทำมันทั้งหมดเลยเอาทีเดียวเลยแต่มันอยู่ด้วยอีกสามสิบสี่สิบปีไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอก หลวงพ่อคงจะไม่อยู่ด้วยแล้วมั้งสามสิบสี่สิบปีเนี่ย คงจะไปบ้านเก่าก่อนแล้วมั้ง <laughs> ถ้าอยู่ได้ถ้าอยู่ได้อีกสามสิบปีมันก็มันก็ร้อยร้อยกว่าปีแล้วเห็นไหม ถ้าอยู่ได้อีกสี่สิบปีมันก็ร้อยสิบกว่าปีแล้วเห็นไหม มันใครจะอยู่เนาะ นะ แต่ยังอยู่คนเดียวมันเหงาเนี่ยถ้าถ้ามีหมู่เพื่อนมีญาติโยมอยู่ด้วยก็พออยู่อยู่ดอกแต่มันไม่มีใครจะอยู่ด้วยร้อยปีเลยนะ เอา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็บอกให้คณะศรัทธาญาติโยมได้ทราบด้วยที่มาจังหันมาใส่บาตรมาถวายพระทหาร เพราะว่า ก็ถ้าเข้าไปอยู่ในศาลาในมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่ากับศาลานอกนี่เพราะมันค่อนข้างคับแคบบ้าง แล้วก็สถานที่อะไรต่ออะไรต่างๆนานา เพราะฉะนั้นอ้าวมันก็คงจะไม่นานหรอก เราก็รับความ คือคนเราเนี่ยมันก็แปลกอยู่นะถ้ามันลำบากอยู่นะมันก็ลำบากไปได้แต่ถ้าลำบากแล้วมันมาสบายแล้วมันไม่ค่อยอยากจะลำบากเนี่ยมันจะกลับไปลำบากยากแล้ว เพราะฉะนั้นแต่ก่อนนี้อยู่ศาลาใน มันก็ทำอะไรมันก็รู้สึกมันมันไม่คล่องแคล่วเพราะมันอยู่กับพื้นราบ จะลุกจะเดินจะ แจกอาหารส่งอาหารทำอะไรต่ออะไรมันก็แล้วแล้วมันแคบมันก็รู้สึกไม่ไม่ค่อยสะดวกแต่มันก็อยู่ได้ เพราะมันอยู่มาเรื่อย แต่พอออกมาอยู่ศาลาในศาลานอกเนี่ยมันสะดวกแล้วมันกว้างขวาง เดินเหินทำอะไรต่ออะไรก็สะดวก พอไปเข้าไปอยู่ข้างในมันก็ ลำบากเหมือนเก่ามันก็รู้สึกมันก็อึดอัดค่อนข้างอึดอัด เพราะฉะนั้นเอามันไม่ไม่สะดวกก็ไม่สะดวกชั่วคราวหรอก ก็พวกเราก็ทนเอา เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเราก็จะแบ่งมา พอหลังจากทูลกระหม่อมฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ท่านบำเพ็ญพระกุศลเสร็จท่านเสด็จออกไปแล้ว เราก็จึงค่อยถวายพระทหารอย่างนั้นมั้ง เพราะคงคงจะไม่ได้ไม่ได้สายมากหรอก แล้วก็ส่วนกลุ่มพระที่ที่ไม่ได้ออกไม่ได้ออกมารับ บาตรจากทูลกระหม่อมเราไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน เราก็เข้าไปในศาลาในเลยจัดอาหารเรื่องศาลาใน ก็คงจะได้ฉันก่อน ก่อนก็ได้อยู่ที่ศาลานอกนี่มั้ง ก็ไม่เป็นไรหรอกปากใครปากมันท้องท้องใครท้องมัน มันไม่ได้กินท้องเดียวกันที่ไหนล่ะใช่ไหมล่ะ เออเอา เพราะฉะนั้น งานการก็มองรู้สึกมันก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา ในวัดเรามันก็ถึงถึงช่วงที่จะต้องซ่อมแซมต้องบูรณะอะไรต่ออะไร หลายสิ่งหลายอย่างกุฏิพระกุฏิโยมอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็ต้องได้บูรณะได้ ได้ซ่อมแซมได้ สร้างเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะมัน มันรู้สึกว่ามันปวกอะไรต่ออะไรไปมันเลยยากลำบากที่จะไปซ่อมแซมบางหลังนะซ่อมไม่ได้เลยไปแตะก็คือรื้อ บางหลังถ้าซ่อมได้เราก็ซ่อมไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภาระหน้าที่งานในวัด ขึ้นมาอีกแล้วเดียวเอาแต่ว่างานมันก็ไม่ได้งานตลอดไปหรอกมันก็มีวันจบ เพื่อความสะดวก ในการอยู่การอาศัยทั้งฝั่งเป็นนักบวชคือภิกษุสามเณร ตลอดจนอุบาสกอุบาสิกาที่เข้ามาอยู่เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าเราได้เสนาสนะที่มันสะดวก มันเวลาเรามาอยู่มาปฏิบัติธรรม มันก็ไม่มีปริโภทความกังวล ในในสถานที่อยู่ที่อาศัยเมื่อเราอยู่ได้อย่างสะดวกสบายไม่ไม่มีความกังวลแล้วการภาวนาของเรามันก็ภาวนาได้อย่างราบเรียบราบรื่นมันไม่มีอารมณ์ไม่เป็นอารมณ์ที่มาคอยก่อกวนจิตก่อกวนใจเวลาเราจะมาทำความสงบ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมการมาภาวนามันก็ต้องอาศัยเสนาสนะสัปปายะ คือสถานที่อยู่ที่ที่อาศัยเป็นที่เหมาะที่ควรในการให้อยู่ให้อาศัยที่จะใช้เป็นสถานที่อยู่ที่อาศัยในการประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไป เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องเสนาสนะมันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องดูแลให้มันเหมาะให้มันควร สำหรับนักบวชเรา ทั่วไปหรือหรือคณะหรือ อุบาสกอุบาสิกาทั่วไปที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม เนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้อง ก็บอกข่าวเล่าแจ้งไปในหมู่คณะศิษยานุศิษย์อะไรที่คณะศิษยานุศิษย์พอร่วมไม้ร่วมมือได้ ขอให้ร่วมไม้ร่วมมือ อะไรพอช่วยได้เราก็ช่วย ตามกำลังของเราเนี่ยแหละ ช่วยไม่ว่าจะช่วยด้วยทุนทรัพย์ช่วยด้วยสมองช่วยด้วยกำลัง เราก็มาช่วยกันดูแลเพื่อความมั่นคงของวัด ป่าบ้านตาดเราเพื่อจะเป็นสถานที่ที่เป็นสปายะ ไปอีกยาวนานต่อผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติมาศึกษาข้ออรรถข้อธรรมแล้วก็มามาประพฤติปฏิบัติกัน เพราะองค์หลวงตา ท่านมาพัฒนามาสร้างวัดป่าบ้านตาดขึ้นมาท่านก็ต้องการสร้างให้เป็นสถานที่ที่สัปปายะเหมาะสมสำหรับผู้ที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งภิกษุสามเณรทั้งอุบาสกอุบาสิกาทั่วไปนั่นแหละเพราะฉะนั้นท่านก็ทุ่มเทมาอย่างยาวนาน หลังจากนั้นจากที่ท่านมรณภาพผ่านกาลเวลาไปประมาณก็ สิบกว่าปีไปแล้วและการก่อสร้างแต่เดิมมามันก็ผ่านมาสามสี่สิบห้าสิบปีหกสิบปีอะไรต่ออะไรต่างๆก็มีมาทุกรุ่นทุกรุ่น มันมาถึงถึงคราวนี้มันก็รู้สึกว่าบางอย่างมันก็ทรุดโทรมไปเยอะแต่สิ่งไหนที่มันมันยังดีอยู่เราก็จะรักษาไว้แต่ส่วนไหนที่มันไม่ดีแล้ว มันมัน มันผุพังมันอะไรต่ออะไรมามันควรต่อการซ่อมเราก็จะซ่อมไปปรับปรุงไปให้มันดีให้มันเหมาะต่อเป็นสถานที่เป็นสถานที่อาศัยอยู่อาศัยใช้เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไป อันนี้แหละคือเจตนาตั้งใจว่า ปีนี้เราคงจะบูรณะปฏิสังขรณ์ สิ่งที่สิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ย ให้มันดีกับปรับปรุงให้มันดีขึ้นดีขึ้นมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็บอกข่าวเล่าแจ้งไปในหมู่คณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนด้วยนะ อ่ารับพรรับพรอย่าอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตาร ธรรมา ทันติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตยสาม โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อาเดกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปฏิวตา สัมภาพุทธานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปฏิวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปฏิวตา สัมปสังฆานุภาเวตายสัทธาโสติ ภาวันตุเต